สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะกันแล้วครับชอบเชียร์ฟุตบอลเชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นก็มีครับแถมมีลิงก์รับทรัพย์ตัวนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไม่พลาดตามกันมาได้นะก็ที่เด็ดเราจะไปที่กันโชซีรีอานะโบโลญญาเปิดบ้านพบสเปเซียครับสองทีมนี้อันดับคะแนนใกล้เคียงนะเจ้าบ้านอันดับสิบสองทีมเยือนอันดับสิบห้าครับราคาเปิดมาตามทรงนะเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกวัดใจไปเดี๋ยวราคามาดูตอนหลังกันว่าสามราคามีราคาอะไรบ้างนะครับแต่ผลงานเจอกันมาหกเกมหลังล่าสุดโบโลญญาชนะสามไม่เคยแพ้สเปเซียเลยนะฮะในบ้านดูดีด้วย สี่หนึ่งสองหนึ่ง ครับมีเสมอสามเกมนะเจ้าบ้านเหนือกว่า โบโลญญาสิบเกมหลังล่าสุดนี่ชนะไปห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่ฟอร์มดูดีนะแต่ ที่ชนะเยอะเพราะอุ่นเครื่องนะอุ่นเครื่องชนะเวโรนาอุ่นเครื่องชนะมายองกาแล้วก็คาเฟอร์เบิร์ครับพอกลับมาเล่นเกมทางการอ่ะก็มีชนะซัสโซโลแพ้อินเตอร์มิลานแพ้โรม่าแพ้อตาลันต้าแล้วก็แพ้ลาซิโอนะแพ้ทีมใหญ่หมดเลยนะ โดยรวมแล้วก็สิบเกมที่ผ่านมาบวกไปสี่นะเสียไปสี่ลดหารหนึ่งนะเปอร์เซ็นต์การบวกก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โบโลญญาในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดดูดีนะฮะชนะไปหกเกมนะ แล้วก็เสมอสองแพ้สองเกมเองฟอร์มดีอยู่นะในบ้านบวกไปห้าเสียไปสี่เปอร์เซ็นต์ในบ้านก็อัตราการบวกอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะในบ้านโบโลญญาเชียร์ได้อยู่สเปเซียฟอร์มสิบเกมหลังล่าสุดเย่าเยือนมีแพ้สามเสมอสองแล้วก็ชนะไปห้านะครับไม่แย่เลยแต่อุ่นเครื่องดีไงอุ่นเครื่องชนะเยอะ อัตราการบวกสิบเกมหลังล่าสุดนี่บวกไปห้าเสียไปสี่เกมเองนะเย่าเยือนดีนะ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะใช้ได้เลยสเปเซียเกมเยือนนะสิบเกมหลังล่าสุดแพ้เยอะกว่าเกมเยือนนะแพ้ไปถึงแปดเกมชนะสองเกมชนะโตริโนชนะเวโรนานะครับล่าสุดแพ้อาตาลันต้าในอิตาเลียนคัพมา ห้าสอง นะโดยรวมแล้วบวกไปสี่เกมเสียไปหกเกมเกมเยือนก็กลมๆเลยอัตราการบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามทรงนะโอกาสเกมเยือนจะแพ้มากกว่า เย่าเยือนเนาะ ก็ดูแล้วโบโลญญาในบ้านดีนะ ส่วนสเปเซียเกมเยือนไม่ดีมันต่อครึ่งลูกตามทรงเลย นะ หกสิบ สี่สิบ นะฮะเจ้าบ้านมีโอกาสชนะเยอะกว่านะราคาครึ่งลูก หนึ่งจุดเก้าสาม เจ้าบ้านครับลองได้เต็มถ้าราคาครึ่งคุบลูกเจ้าบ้าน สองจุดหนึ่งเจ็ด ราคาปอ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะฮะก็คิดว่าผมยืนพื้นเจ้าบ้านไงก็เลยพูดเจ้าบ้านอย่างเดียวนะเอาเจ้าบ้านครึ่งลูกวัดใจก็ได้ หนึ่งจุดเก้าสาม สวยแต่คิดว่าชนะได้ครับไม่งั้นก็ถ้าอยากปลอดภัยหน่อยคู่นี้แบ่งเล่นก็ได้ปอปอแล้วก็ครึ่งลูกครับจัดได้เลยที่โบโลญญาฮะ ส่วนคู่ที่สองจะไปอิตาลีนะซีรีบีนะครับเป็นกายารี่เปิดบ้านพบสปอร์เจ้าบ้านอยู่อันดับแปดบนตารางคะแนนครับของซีรีบีส่วนสปอร์อันดับสิบสี่ครับราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกนะฮะ คู่นี้เคยเจอกันมาอยู่นะหกเกมหลังล่าสุดเกมล่าสุดปีที่แล้วเดือนแปดนะครับกายาลี่แพ้ไปนะแต่บอลบ้านใครบ้านมันนะเว้ยสปอร์เปิดบ้านชนะเกมเดียวเองหกเกมหลังอ่ะแล้วก็โดยรวมกายาลี่ชนะถึงสี่เกมหกเกมหลังนะกายาลี่ฟอร์มดีกว่านะครับอันดับคะแนนก็ดีด้วยมาดูผลงานช่วงหลังกันหน่อย กายาลี่สิบเกมหลังล่าสุดชนะสามนะมีแพ้สองเกมและเสมอไปห้าเหนียวแน่นอยู่นะครับบวกไปสี่เกมเสมอสองเสียไปสี่ ห้าสิบ ห้าสิบ กายาลี่ในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดมีชนะถึงห้าเกมเสมอสามแพ้สองนะครับบวกไปห้าเสียสองแล้วก็โดนหารสองเสมอหนึ่งโดยรวมแล้วกายาลี่ส่วนใหญ่ก็บวกดีนะไม่ธรรมดาเชียร์ได้อยู่ละกายาลี่ มาดูสปอร์กันหน่อยทีมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดนี่มีชนะสองเกมเสมอไปสี่เกมแพ้สี่เกมฟอร์มก็ถือว่าชนะน้อยไปหน่อยนะอัตราการบวกไม่ได้แย่นะครับบวกไปสี่เจ้าสองเสียสี่นะห้าสิบ ห้าสิบเหมือนกันเว้ยสปอร์ไม่ธรรมดาและเกมเยือนนะ เกมเยือนสปอร์สิบเกมหลังล่าสุดมีแพ้สามชนะสองแล้วก็เสมอไปห้าเป็นบอลรองที่ทำตังค์ได้ดีนะครับสำหรับสปอร์นะเพราะบวกดีมากสิบเกมหลังเสียสองเองบวกไปแปดเกมอ่ะเปอร์เซ็นต์การบวกเกมเยือนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่ธรรมดาเนี่ยเออราคาเนี่ยเสมอเปรูจา ได้ต่างว่าลองครึ่งลูกโอ้ไม่ธรรมดาเลยเกมเยือนบวกดีนะ อันดับสี่อันดับแปดนะอันดับคะแนนถือว่าต่างแค่สี่อันดับนะแต่บอลบ้านใครบ้านกับบ้านมันเหมือนกันนะเพราะกายาลี่เจอกันมาสามเกม สามเกมหลังในบ้านกายาลี่อัดไป สองศูนย์ สองหนึ่ง สองศูนย์เว้ย ราคาครึ่งคุบลูกกายาลี่ต่อใช่ไหม หนึ่งจุดเก้าแปด ลองได้ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะถ้าต่อครึ่งลูก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถ้าลองหนึ่งลูกก็มีลองสปอร์หนึ่งลูก หนึ่งจุดหกเจ็ด นะผมว่าผมต่อดีกว่าผมว่ากายาลี่แม่งเจอมาสามเกมหลังชนะทุกเกมเลยในบ้านนะครับคิดว่าครึ่งลูกกับครึ่งลูกสวยนะแบ่งเล่นก็ได้ผมคิดว่ามีโอกาสยิงถึงสองลูกด้วยไงก็เลยไม่ได้ให้ไปเต็งครึ่งลูกอย่างเดียวนะครับเอากายาลี่ต่อครึ่งลูกแล้วครึ่งลูกครับคิดว่ามีโอกาสเก็บชัยได้สูง ทีเด็ดสองคู่นี้ชอบตามกันมาได้นะโปรโมชั่นเยอะมากครับคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์มาซับตัวนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยยังไงก็สนใจคลิกเข้ามาสอบถามแอดมินได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีฮะ